สวัสดีทุกคนครับ มาพบกับ DCA Diary ของเรากันนะครับ ตอนที่ 2 นะครับ ประจำเดือนกันยายน 2525 นะครับ ก็ผมจะบอกทุกคนว่าผมตื่นเต้นมากเลยอะกับการทำคลิปเนี้ย คือผมรู้สึกสนุกกับการทำพอร์ต DCA อันนี้ แล้วก็มันได้มีอะไรอัปเดต ได้มีอะไรที่คิดเยอะเหมือนกัน แล้วก็ผ่านไปแต่ละเดือนเนี่ย ผมตื่นเต้นแล้วก็รอที่จะทำคลิปนี้มาตลอดเลย ผมรู้สึกว่า มันเป็นไดอารี่ที่น่าสนใจดี ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินไม่ได้เยอะมากสำหรับผมเนาะ แต่ว่ามันกลับ fresh อะ ผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้น มันเหมือนเราได้สะสมอะไรบางอย่างใหม่ๆขึ้นมานะครับ ใครที่สนใจพอร์ตนี้เนาะ ก็ลองกลับไปดู EP 1 กันนะครับ ผมได้อธิบายพวกเงื่อนไข พวกเป้าหมายหรืออะไรพวกนี้ไว้ใน EP 1 หมดแล้วเนาะ ก็ถ้าใครฟัง EP 1 แล้วมาดู EP 2 กัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่าEP 2 เนี่ยตอนเนี้ยพอร์ตเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่านมา 1 เดือนนะครับ ก็สำหรับในเดือนนี้นะครับ ผม add หุ้นที่เราเลือกมาเพิ่มอีก 2 ตัว ก็คือตัว Spotify กับ GitLab เนาะ ก็คืออย่าไปคิดมากกับหุ้นที่เราเลือกเนี่ย บางทีมันอาจจะมีเข้ามีออกบ้าง คือผมแค่อยากจะทำเป็น watch list ขึ้นมาเฉยๆอะ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าพอผมมานั่งดูอะ เฮ้ย Spotify มันตกหล่นไป จริงๆ มันเป็นหุ้นที่ดีเหมือนกัน ผมก็เลยเอากลับมาใส่มา ส่วน GitLab เนี่ย ถ้าใครได้ดู EP 17 ที่ผมทำเรื่อง Zombie Company อะ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยจริงๆมันมี value อยู่นะ แต่ราคามันดันยังไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เอาใส่เข้ามาด้วยดีกว่านะครับ ส่วนไอ้หุ้นที่เรารักเนี่ย 5 ตัวเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ก็เป็นการ add เพิ่มหุ้นตัวใหม่ขึ้นมาอีก 2 ตัวในหุ้นที่เราเลือกแล้วกัน แต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันแค่ watch list แหละ คนอย่าไปคิดมาก สุดท้ายเดี๋ยวมันมีเข้ามีออกเงี้ยไปเรื่อยๆอยู่ละ โอเค เรามาดู Pick of the Month ของเดือนนี้กันนะครับ ก็มาจาก 2 ตัวในหุ้นที่เรารักก่อนเนาะ ก็คือรอบนี้ผมก็ยังเลือก 2 ตัวเดิมนะครับสำหรับหุ้นที่เรารักที่เราเลือกขึ้นมาใส่ใน Pick of the Month นะครับ ก็คือ Datadog เนาะ ก็คือแน่นอนผมยังชอบ Datadog อยู่ธุรกิจมันไปได้เรื่อยๆแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรงบก็ออกมาโอเค ราคามันยังไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่า ก็ทยอยสะสมไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้คิดมากอะไรนะครับ ส่วน Duolingo เนี่ยตอนแรกขาดทุนพอสมควรเนาะ เพราะว่าหุ้นมันลงมาเลิกเนาะ แต่ว่ามันก็ค่อยๆเด้งกลับมา ทีเนี้ยผมก็ยังเชื่อว่าในภาพระยะยาวอ่ะ คือผมไม่ได้กังวลในเรื่องของพวกไอ้ generative AI ที่เข้ามาแทนที่หรืออะไรแบบนั้นขนาดนั้นเนาะ คือผมยังเชื่อว่า Duolingo เนี่ยเป็นหุ้นที่เอา generative AI เนี่ยมาช่วยในการใช้งานหลังบ้านได้ดี แล้วก็เขาก็เอามาช่วยในการทำคอร์สทำอะไรตั้งหลายอย่างนะครับ ซึ่ง Duolingo เนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าคีย์หลักของเขาอะยังอยู่ที่เรื่องของ gamification หรือว่า motivation ต่างหลายที่เขาจัดการกับ ผู้เล่นของเขาได้นะครับ ไม่ใช่พวก Generative AI อย่าง Gemini หรือ ChatGPT อย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะสอนภาษาได้ แต่สุดท้ายอะสิ่งที่ยากสุดของการเรียนอะคุณหลุยส์ฟานอาลก็ยังพูดเหมือนเดิม ก็คือแกก็ยังบอกว่าสิ่งยากสุดของการเรียนก็คือการสร้าง motivation เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ถือโอกาสสะสมหุ้นอย่าง Datadog แล้วก็ Duolingo เพิ่มซะเลยนะครับ เพราะว่าราคาก็ยังไม่ได้ไปไหนอยู่ใน range ที่ยังถือว่า investable สำหรับผมอยู่นะครับ ส่วนหุ้นอีก 3 ตัวที่เราถือเพิ่มกันมารอบนี้เนาะก็ ตัวแรกก็คือ Rubrik Rubrik เนี่ยงบเพิ่งออก ราคาลงมาเยอะเลยพอสมควร แต่ว่าสำหรับผมอะผมรู้สึกว่า Rubrik อะมันไม่ได้มีปัญหาอะไร มันก็ไปเรื่อยๆตามสภาพของมันนั่นแหละ Cyber Security ก็ยังทำได้ดีอยู่ แล้วก็ยังมีความจำเป็นอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าราคาของ Rubrik ก่อนหน้านี้มันอาจจะวิ่งขึ้นไปเก็งงบ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะมันขึ้นไปแรงไปหุ้นมันก็เลย draw back ลงมา ผมก็เลยยังรู้สึกว่า ราคาตรงนี้ของ Rubrik ก็ยังอยู่ใน range ที่ยังลงทุนได้ครับ ก็สะสมไปเหมือนเดิม เช่นเดียวกันกับ Toast ผมคิดว่างบมันออกมา มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติอะไร มันก็โตไปตามสภาพของมันอยู่แล้ว ธุรกิจก็ยังดำเนินไปได้ดีอยู่เนาะ ก็การที่ราคามัน draw back ลงมาเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ก็เหมือนกันเหมือน Rubrik เลยก็คือถือโอกาสทยอยสะสมเพิ่มไปเลย ใน การ DCA ไปเนาะ ส่วนในตัวสุดท้ายเนี่ยเดือนที่แล้วเราเลือก Zscaler ใช่ไหมครับ แต่ Zscaler เนี่ยมันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งนั่นแหละ มันก็ไม่ได้ถูกมากแต่มันก็ไม่ได้แพง แต่รอบเนี้ย พอดีว่าอยากได้ GitLab เพิ่มเข้ามาอยู่ในพอร์ต เพราะว่ารู้สึกว่า เฮ้ยงบมันออกมาโอเคว่ะ เหมือนที่ผมคุยใน Zombie Company อะงบมันออกมาโอเค แต่ว่า ผมคิดว่า มันไม่น่าจะอยู่ในราคาตรงนี้ คือผมยังรู้สึกนะว่าเอ้ยราคามันถูกไป ถ้ามันมี value อะไรที่มัน unlock ได้อะ ราคามันไม่ควรอยู่ตรงนี้ มันควรจะไประดับแบบ 10 billion ได้อย่างน้อยอะหรือถึงแม้ว่างบตัวเนี้ย มันจะไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าเราไปดูNon GAAP ก็เป็นบวกแล้วในกำไรใช่ไหมครับ Free Cash Flow ก็เป็นบวกแล้ว คือขี้หมูขี้หมาผมว่าตัวเนี้ย มันไม่แย่ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามันไปไหนไม่ได้จริงอ่ะ มันก็ต้องโดน take over ซึ่งผมก็เก็งๆว่าเอ้ยอาจจะเป็น Google มา take over มันหรือเปล่า เพราะว่า Google เนี่ยเคยลงทุนในตัวนี้นะครับ ผ่าน Google Venture เนาะ แล้วก็อย่าลืมว่า Microsoft เนี่ยมี GitLab เอ้ยโทษ Microsoft เนี่ยมี GitHub แต่ว่า Google ยังไม่มี ใช่ไหม ซึ่ง 2 ตัวนี้มันคือ 2 ตัวที่มัน เป็น ผู้นำ เพราะฉะนั้นถ้า Google อยากจะเสริมทัพอย่างเงี้ยเออไม่แน่เขาอาจจะมาซื้อ GitLab ไปก็ได้ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นอะผมก็คิดว่าเออเราสะสมหุ้น GitLab เข้ามาอยู่ในพอร์ตดีกว่าเพราะว่าก็ยังคิดว่าราคาหุ้นมันยังไม่ได้แพง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา เอามารวมกับหุ้นที่เรารัก 5 ตัวที่เราจะซื้อเนาะก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะซื้อ Datadog 60 เหรียญนะครับ ซื้อ Duolingo อีก 60 เหรียญ แล้วก็อีก 6 ตัวที่เราถือเนี่ยเราก็จะซื้อตัวละ 30 เหรียญนะครับ ก็ใน CrowdStrike Shopify แล้วก็ ARM เนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันเนาะCrowdStrike นี่ก็ขึ้นมาจากงาน Fiscal Day ที่เขาจัดมาแล้วน่าจะมีนักวิเคราะห์เขาชอบมาก เพราะว่ามันเกินกว่าที่เขาคาดไว้ก่อนหน้านี้ หุ้นก็เลยขึ้นค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็ดอดาวลงมาก็ไม่เป็นไร ก็ไปได้เรื่อยๆของมันนะครับ Shopify ก็ as usual ทำได้ดี as usual ของมัน ARM ก็ขึ้นลงๆตามภาษาของมันนะครับ มีข่าว Intel ก็ลง ไม่มีอะไรหุ้นก็ขึ้นเนี่ยมันก็อยู่อย่างนี้ของมันนั่นแหละก็ผมก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะงั้นนี่คือหุ้น8ตัวทั้งหมดที่เราซื้อกันไปในเดือนนี้นะครับ ก็เป็นว่าสรุปแล้วหน้าตาพอร์ตตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหุ้นอยู่ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ ก็จะไปหนักที่ทาง Datadog กับ Duolingo นิดนึง เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าพอเราซื้อ2โทเค็น2เดือนติดอ่ะหุ้นมันก็เลยแบบมีพอชั่นแบบตัวละประมาณ 20%ของพอร์ตละนะครับ2ตัวนี้ก็เป็น 40%ของพอร์ตแต่ก็ไม่เป็นไร คือเพราะว่ามันเป็นอยู่ในหุ้นที่เรารักอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นน่ะแน่นอนว่าพอมันมีเติมมาเรื่อยๆอ่ะมันจะต้องใหญ่กว่าชาวบ้านอยู่แล้วแหละ ยิ่งพอมันได้คูณ2เข้าไปอย่างเงี้ยมันได้ double ไปอย่างเงี้ยมันก็ make sense ที่มันจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพอสภาพที่หุ้นมันอยู่ดีมันกระโดดขึ้นมาแรงๆสมมุตินะอย่าง Duolingo เกิดมันขึ้นไปแบบระดับ 400-500 ใหม่อย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันมาเร็วไปแล้วมันอาจจะไม่เหมาะในการจะซื้อตอนนี้อย่างเงี้ยผมก็อาจจะซื้อแค่ไอ้ตัวหุ้นที่เราอย่างเดียวแล้วก็หุ้นที่เราเลือกเนี่ยเราก็จะไม่ซื้อแล้วไงเราก็จะไปดูหุ้นตัวอื่นที่เราจะลงทุนแทนนะครับมันก็เดี๋ยวมัน weight มันก็จะค่อยๆ adjust ของมันไปโดยอัตโนมัติเองเนาะทีเนี้ยก็เราจะเห็นว่าตอนเนี้ยทุกตัวก็กลับมาบวกเกือบมาหมดแล้วเนาะก็จะมีติดลบอยู่แค่2ตัวตอนนี้ก็คือ Rubrik กับ Toast เนาะซึ่งจริงๆอ่ะ Toast อ่ะจริงต้องบอกว่ามันติดลบเยอะแหละน่าจะลบเกิน 10% ด้วยแต่พอดีว่าพอร์ตเนี้ยมันเป็นหน้าตาของพอร์ตหลังจากที่ผมซื้อของเดือนนี้เข้าไปไงใช่ไหมพอผมซื้อเข้าไปในตอนเนี้ยราคามันก็เลยเฉลี่ยมันก็เลยเหลือลบแค่ 8% ส่วน Rubrik เนี่ยพอเราซื้อเข้าไปเพิ่มมันก็ลบน้อยลงมานิดนึงจากลบ 1-2% มันก็เหลือลบแค่ 0.4% แล้วจริงๆอ่ะเดือนนี้มันมีโชคดีอย่างหนึ่งนะผมไปบอกคือตอนแรกอ่ะจริงๆอ่ะผมจะซื้อวันที่24เพราะว่าในผมใช้แอป Dime ในการสะสมพอร์ตนี้ไงและวันที่24อ่ะมันให้ซื้อฟรีค่าคอมผมก็กะว่าเดี๋ยววันนั้นผมจะซื้อแต่กลายเป็นว่าวันนั้นน่ะผมรีบนอนแล้วผมก็ลืมไปเลยว่าผมต้องมาซื้อหุ้น ผมก็เลยไม่ได้ซื้อเว้ย แล้วผมก็เลยมาซื้อเมื่อคืนคือวันที่ 15 แทน ซึ่งกลายเป็นโชคดีเพราะว่าไอ้วันที่ 24อะหุ้นมันลง แล้ว 25 พอตอนเปิดตลาดหุ้นมันก็ลงอีก ผมก็เลยรีบซื้อเลยตอนเปิดตลาดวันที่ 25 แล้วผมก็ได้ราคาค่อนข้างดี แล้วพอหลังจากที่ผมซื้อผมกลับไปนอนใช่ป่ะ พอตอนเช้ามาดู อ้าว หุ้นมันดีดกลับมาพอสมควรเลย ก็เลย เป็นที่มาว่าทำไมเราเห็นพอร์ตมันเขียวๆๆๆอย่างนี้นะครับ หน้าตาพอร์ตก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอร์ตของเราตอนนี้ก็ value อยู่ที่ 606 เหรียญนะครับ ก็มีกำไรแล้วครับ กำไรอยู่ 6 เหรียญนะครับ ก็กำไร 1% แหละ จากทุนทั้งหมด 600 เหรียญที่เราลงไป 1 เดือนนะครับ ก็ EP ก็ประมาณนี้นะครับ EP นี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าใครมาเปิดเจอคลิปนี้แล้วยังไม่รู้ว่าเฮ้ยคลิปนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง ไปฟังใน EP 1 ได้นะครับ อยู่ใน playlist ของเราเนาะ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อที่มาของพอร์ตนี้มันเอาไว้ทำอะไร แล้วก็มีไอเดียยังไง แล้วก็ เราก็จะเจออย่างนี้ทุกๆปลายเดือน ผมจะมาอัปเดตว่าพอร์ตนี้เป็นยังไงนะครับ เป็นความสนุกของผมแหละ คนอื่นอาจจะไม่ได้ value อะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่า มันเป็นความสนุกของผมที่ผมรู้สึก enjoy กับการทำ process นี้จริงๆ 15 ปี ลูกผมจะมีเงินไปเรียน มหาลัยหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพอร์ตนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ